รู้ไหมครับว่า อุจจาระอาจจะกลายเป็นอาวุธใหม่ที่ช่วยในการรักษามะเร็งได้ครับ ปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกสุขภาพของคนได้ครับ ถ้ามีจุลินทรีย์ที่ดีก็โอกาสเป็นโรคลดลง ถ้ามีจุลินทรีย์ที่ดีน้อย หรือมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเยอะก็มีโอกาสเป็นโรคมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรค NCD หรือแม้กระทั่งโรคมะเร็งครับ ดังนั้นแล้วนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์เรื่องของโปรไบโอติกพรีไบโอติกออกมามากมาย เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ดีในลำไส้ครับ แต่เรารู้หรือไม่ครับว่าปัจจุบันนะครับมีการปลูกถ่ายจุลินทรีย์ดีจากอุจจาระนะครับให้กับผู้ป่วยมะเร็งครับเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษามะเร็งให้ดียิ่งขึ้นครับ สำหรับการปลูกถ่ายจุลินทรีย์จากอุจจาระนะครับหรือที่เรียกว่า FMT นะครับก็คือเป็นการให้อุจจาระนะครับจากผู้บริจาคที่มีสุขภาพดีครับผ่านแคปซูลครับหรือบางทีในบางการศึกษานะครับก็นำอุจจาระนะครับจากคนไข้มะเร็งนะครับที่หายขาดจากโรคมะเร็งแล้วนะครับหรือว่าเป็นคนไข้นะครับที่ตอบสนองดีนะครับต่อการรักษาด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเคมีบำบัดหรือว่าภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับนำอุจจาระจากเขาเหล่านั้นนะครับมาสกัดผ่านแคปซูลครับแล้วนำไปให้ผู้ป่วยมะเร็งรับประทานครับ จากการศึกษานะครับการทำแบบนี้นะครับจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยแข็งแรงขึ้นครับบางคนนะครับสามารถตอบสนองต่อยาเคมีบำบัดและก็ภูมิคุ้มกันบำบัดได้ดีขึ้นครับรวมถึงยังมีบางรายงานครับที่บอกว่าช่วยเพิ่มโอกาสหายขาดจากโรคมะเร็งได้มากขึ้นด้วยครับ ลำไส้ของเราอาจจะไม่ได้มีหน้าที่แค่ย่อยหรือดูดซึมอาหารครับแต่มันยังอาจเป็นกุญแจสำคัญในอนาคตที่จะช่วยทำให้เรารักษามะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ